สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูเจี๊ยบในรายวิชาศิลปะนะครับเช่นเคย นะครับ ในวันนี้คุณครูก็จะให้พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ สีในงานศิลปะนะครับ สีที่ใช้ในงานศิลปะนั้นมันก็จะมีความหมายของมัน นะครับเหมือนอย่างที่พวกเราได้รู้ว่าความรักก็คือสีแดงแทนสีแทนค่าด้วยสีแดงถ้าเป็นงานศพก็แทนค่าด้วยสีดำสีของความเศร้าโศกนะครับเพราะฉะนั้นในงานศิลปะก็เช่นเดียวกันมันก็มีการใช้สีสื่อความหมายนะครับ วันนี้เราก็จะได้มาดูนะครับแล้วก็มาเรียนรู้นะครับกับคุณครู ก็ช่วงนี้ก็ อดใจรอนิดนึงนะครับในการที่เราจะต้องเรียนในรูปแบบนี้นะครับ โอเค ความหมายของสีในรูปภาพนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้คุณครูก็มี สื่อการสอนนะครับสื่อการเรียนการสอนที่เป็นวิดีโอนะครับที่ทำให้พวกเราเข้าใจง่ายๆ นะครับเข้าใจง่ายๆเลยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับวิชาทัศนศิลป์ เป็นยังไงกันบ้างครับเรียนกันไปสองคาบแล้ว จำคุณครูกันได้หรือเปล่าเนี่ย อืม ก็อยู่กับคุณครูคนเดิมเลยกับครูแจ็คนะครับ และอืมถามก่อนถามก่อนว่าสองคาบที่เราเรียนกันไปเนี่ยเรียนเรื่องอะไรกันไปแล้วบ้าง เรื่องแรกก็คือเรื่อง เรื่องเส้นนะครับส่วนเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่อง รูปร่างรูปทรงนั่นเอง และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่อง สีในภาพวาด ดูน่าสนุกใช่ไหมล่ะ พอพูดถึงสีในภาพวาดแล้วเนี่ยเด็กๆรู้ไหมครับว่า สีมีผลต่อความรู้สึกด้วยนะครับ ซึ่งสีแต่ละแบบก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป อย่างตัวอย่างในภาพนี้เด็กๆลองดูนะครับว่ามันมีสีต่างๆมากมาย ซึ่งเราก็จะแบ่งสีออกเป็นสีโทนร้อนและสีโทนเย็นด้วย อืม ถ้าดูจากสายตาแล้วเนี่ยเด็กๆลองเดานะครับว่า สีอะไรที่เป็นโทนร้อนและสีอะไรที่เป็นโทนเย็น พูดแล้วก็อาจจะดูงง เดี๋ยวลองเรียนกันไปก่อนนะครับ แล้วก็มาดูท้ายคาบว่าเด็กๆจะเริ่มเข้าใจกันหรือยัง อ่า เรามาดูที่ภาพแรกกันเลยนะครับ เด็กๆมองภาพนี้แล้วรู้สึกกันยังไงบ้าง อืม ภาพนี้ก็จะมีทั้งสีแดง สีส้ม สีเหลือง และมีภาพเงาเป็นสีดำด้วย ให้ความรู้สึกเหมือนช่วงเย็นๆเลย แต่ว่าภาพนี้ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ สีเหล่านี้ ใช่แล้ว สีเหล่านี้จะให้ความรู้สึกร้อนแห้งแล้งอบอุ่น มันเป็นสีโทนร้อนนะครับนักเรียน อ้าว แล้วมาดูกันอีกภาพหนึ่ง ภาพนี้ ภาพนี้จะให้ความรู้สึกที่ตรงข้ามกับภาพที่แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะภาพนี้จะมีทั้งสีน้ำเงิน สีเขียว สีม่วง สีออกเย็นๆนั่นเองนะครับ ซึ่งสีเหล่านี้ให้ความรู้สึกร่มรื่นสดชื่น อ่า เด็กๆรู้สึกเหมือนคุณครูไหมครับ ใช่แล้ว เพราะว่าสีแต่ละสีเนี่ยมันมีผลต่อความรู้สึกของเรานั่นเอง เอาละดูภาพวาดไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายในแต่ละสีให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าสีแต่ละสีเนี่ยส่งผลต่อความรู้สึกของเราเนี่ยอย่างไรบ้าง อ้าว มาดูที่สีแรกกันเลย สีเหลือง ภาษาอังกฤษเรียกว่าสีอะไรครับ สีเหลือง yellow นะครับ โอ้โห เรียนกับคุณครูนี่ได้ภาษาอังกฤษด้วย สีเหลืองนั่นเอง สีเหลืองมองแล้วให้ความรู้สึกสว่าง สดใส แจ่มใส เหมือนดวงอาทิตย์เลย ต่อมา สีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร สีเขียวสี กรีนนั่นเอง บางคนต้องแบบพูดก่อนคุณครูไปแล้วแน่เลยอ่ะ และสีเขียวนะครับ นักเรียนก็จะให้ความรู้สึกสดชื่น เย็นสบาย สบายตา เวลาเห็นต้นไม้แล้วสดชื่นใช่ไหมล่ะ อืม และสีต่อมาคือสีน้ำเงิน น้ำเงินภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับนักเรียน Blue สีน้ำเงินนะครับ ก็จะให้ความรู้สึกที่สงบสง่างาม รู้สึกว่าน่าร่มรื่นนะครับนักเรียน เห็นสีน้ำเงิน เห็นท้องทะเล เห็นท้องฟ้าแล้ว รู้สึกสงบ อ้าว และสีสุดท้ายก็คือสี สีแดงหรือว่า red นั่นเองนะครับ สีแดงเนี่ยจะให้ความรู้สึกร้อนแรง กล้าหาญ รุนแรง อันตราย ต่างๆเลย สีแดงเนี่ย เห็นไหม เห็นแล้วรู้สึกว่า โอ้โห ร้อนแรงกระตือรือร้นเลยใช่ไหมเด็กๆ เวลาเราไปทานอาหารตามห้างเนี่ย เราก็จะเห็นสีแดงเยอะแยะไปหมดเลย รู้สึกว่า โอ้โห เห็นแล้วอยากกิน ตื่นเต้นกับมัน อะไรประมาณนี้นั่นเอง อ่า แล้ววันนี้คุณครูก็สอนไม่เยอะเลยใช่ไหมเด็กๆ มีสีไม่กี่สีเอง ซึ่งเด็กๆต้องแบบรู้และเข้าใจอย่างถ่องแท้จริงๆเลยเชียวนะ วันนี้ก็มีสีอะไรบ้าง มีสีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง เด็กๆพอจะเข้าใจหรือยังว่าเวลาเห็นสีต่างๆแล้วเรารู้สึกอย่างไรกันบ้าง อืม อ้าว กลับไปที่ภาพแรกที่คุณครูให้ดูต้นคลิปเนี่ย เห็นไหมว่ามันมีสีหลายสีปนกันอยู่ไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย นั่นแหละครับนักเรียน สีเหล่านั้นก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปด้วย เห็นไหมว่าสีบางสีก็อยู่ด้วยกัน แล้วให้ความรู้สึกที่เย็นสบาย หรือว่าสีบางสีเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วให้ความรู้สึกที่ร้อนรุ่มร้อนอบอุ่น ซึ่งสีแต่ละสีที่ออกมาในภาพนะครับ ก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปด้วย ซึ่งบางสีเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ร่มรื่นสบายตา สีเย็น เย็นตา หรือว่าสีบางสีอยู่ด้วยกันแล้วให้ความรู้สึกที่ร้อนอุ่น ร้อนแรงนะครับ ซึ่งการเลือกใช้สีของนักเรียนเนี่ยก็มีผลกับความรู้สึกเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวถ้าเราได้เจอกันในห้องเรียนเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาลองระบายสีกันนะครับ เด็กๆ สนุกกว่าดูคลิปเยอะเลยใช่ไหมล่ะ
ยังไงครับดูสื่อการสอนที่เป็นคลิปวิดีโอแล้วนักเรียนพอที่จะเข้าใจนะครับเพิ่มขึ้นบ้างหรือยังในส่วนของการใช้สีแทนค่าการสื่อความหมายในภาพนะครับเดี๋ยวนี้คุณครูก็มีให้มีใบงานให้พวกเราได้ทำนะครับง่ายๆเลยก็คือให้นักเรียนวาดภาพระบายสีโดยการใช้สีสื่อความหมายของภาพนะครับให้เป็นงานที่พวกเราสร้างสรรค์นะครับครูก็มีตัวอย่างภาพให้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างภาพง่ายๆนะครับเป็น ลิงก์ภาพใบงานนะครับเดี๋ยวครูจะมีใบงานแปะไปให้คุณครูประจำชั้น นะครับได้ส่งไปให้พวกเรานะครับ ถ้าใครมีเครื่องปริ้นก็ปริ้นใบงานออกมานะครับแล้วก็ทำได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่มีเครื่องปริ้นนะครับก็อาจจะไปใช้บริการร้านปริ้น หรืออาจจะ วาดเองก็ได้ นะครับไม่ผิดนะครับนักเรียนคนไหนที่มีความสามารถในการวาดภาพเองได้ก็ วาดมาเลยนะครับนะผลงานของนักเรียนทุกคนสวยงามสำหรับครูทุกคนนะครับ ก็ ครูจะรอชมผลงานของพวกเรานะครับ โอเคครับในช่วงนี้ก็ ให้พวกเราได้ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคระบาด นะครับครูเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับ เราจะได้กลับมาเจอกันที่โรงเรียนแน่นอน นะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ